วันนี้จะมาหลอยขายรถเจ้านายนะครับ เป็นรถส่วนตัวเจ้านายที่บอกเลยว่าแต่งมาเต็มๆนะครับบอกพร้อมขี่เจ้านายขายเปล่าไม่รู้ แต่ว่าวันนี้ผมจะขาย นี่คือ Scrambler หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ ซี นะครับบอกเลยว่าเป็นที่เป็นตัวท็อป นะเป็นตัวท็อปของ Scrambler นะครับตัวท็อปของ Scrambler เนี่ยมีทั้งหมด สอง ตัวก็จะเป็น เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อี เนี่ยเป็นตัวสูง ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ ซี นะครับ เอาว่าเป็นรุ่นที่ท็อปสุดในเครื่อง Bonneville นะครับ เพราะว่า เครื่อง Bonneville เนี่ย ไม่มีรุ่นไหนที่ให้ออปชันมาเทพขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นโช้ค Showa นะครับ ปั๊ม Brembo เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ล้อ tubeless นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นเครื่อง Bonneville ที่เป็น keyless นะครับ นี่กุญแจ keyless ก็จะเป็นแบบนี้ นะเหมือนกับพวกเอ่อ Triumph Speed พันสอง เหมือนกับพวก Rocket นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยอยู่ในเครื่อง Bonneville ซึ่งเครื่อง Bonneville เนี่ยไม่มีรุ่นไหนครับที่เป็น keyless นะครับ แล้วก็ปั๊มบน Brembo นะครับ โช้คหลังเป็น Öhlins ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูโช้คหลังก่อนนะ นี่ โช้คหลัง Öhlins สีทอง standard โรงงานนะครับ นะบอกเลยว่าออปชั่น ไม่มีรุ่นไหนเทียบได้นะครับนะเครื่องในเครื่อง Bonneville นะ มาเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งว่า รถเจ้านายมีอะไรแต่งกันมาบ้างนะครับ มาที่ชุดหน้าก่อนเลยนะครับ จานเบรกนะครับนะจานเบรกของ เกล เกลเฟอร์นะครับของเกลเฟอร์ตัวนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะนั่นแต่น่าจะหลายตังค์อยู่นะท่านผู้ชมนะครับกันล้ม Evotech แกนล้อนะครับนะกระปุกน้ำมันเบรกของ Rizoma นะครับ มีกระจกให้สองชุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สามารถดูได้สองแบบบอกเลยว่ากระจกสี่อันโคตรสุดนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว ตุ้มไปแฮนด์นะท่านผู้ชมตัวนี้หลายตังค์นะ แล้วก็ตัวไฮไลท์เลยก็คือนี่เด่นๆชัดๆท่อ Zard นะครับ เบิกใหม่นี่มีนี่ผมไม่แน่ไม่แน่ใจนะ น่าจะมีสี่ห้าหมื่นนะครับ หรือแสนหนึ่งนะครับ ประมาณห้าหมื่น up แล้วกันนะครับนะก็ออปชั่นเต็มๆท้ายสั้นนะครับ และที่สำคัญคันนี้ ยังไม่จดทะเบียนนะครับ ป้ายแดงนะครับ ยังไม่จดทะเบียนวิ่งแค่สองพันโลเท่านั้นนะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์ก่อน รถแน่นเลย มา เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ เลขไมล์มันจะขึ้นเร็ว นี่เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ใช่ไหมเนี่ยกุญแจ อืม อ่ามาแล้วนะเมื่อกี้กุญแจห่างไปนิดนึง เลขไมล์สองพันสามร้อยสามสิบสามโลนะครับ อ่าเลขไมล์น้อยมากๆนะ แล้วก็อย่างที่อย่างที่บอกนะ เป็นรถป้ายแดงยังไม่จดทะเบียนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ Zard นะ เสียงมันจะเป็นยังไง อ๋อเสียงแบบโคตรกระพือนะท่านผู้ชม มาเป็นลูก อ่า เสียงโคตรเร้าใจนะครับ สำหรับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงครับผม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่จริงๆแล้วรุ่นนี้ราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น นะครับ แต่วันนี้ถ้าใครมาจากคลิปนี้ดูคลิปนี้อยู่ เอาไปเลยราคาเท่าป้ายแดงปกตินะครับ เพราะว่าคันนี้ เป็นป้ายแดงที่ ยังไม่จดทะเบียนนะครับ แต่วิ่งกิโลมานิดนึงนะ ก็คือว่าง่ายเจ้าเจ้านายแต่งจอดแต่งโชว์นะครับ แต่งเอาไว้ออกงานนะครับ เอางานจริงๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยได้ของแต่งไปประมาณนี้ผมว่าคุ้มนะ ในราคาป้ายแดงนะครับ ประมาณ หกแสนสี่หมื่น หน่อยๆนะครับ ใครที่สนใจก็ จดทะเบียนคนแรกได้ดอกเบี้ยป้ายแดงนะครับ ออกรถเริ่มต้นไม่ไม่เท่าไหร่นะจำไม่ได้เดี๋ยวดูได้ที่ใต้คลิปนะครับนะส่วนสูงผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็ ส้นเท้าเกือบถึงพื้นนะ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ อี เนี่ยน่าจะบัลเล่เลยท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็ถือว่าต่ำลงมาหน่อยขี่ง่ายนะครับ สายด่วนโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สี่ เก้า หก เก้า หรือแอดไลน์ครับ V A K Y D O M O N ลากันไปกับ Triumph Scrambler หนึ่งพันสองร้อย XC นะ ตัวนี้จดทะเบียนแล้วน่าจะเป็นปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับนะ อะไหล่แต่งเต็มๆแบบนี้มูลค่าประมาณแสนหนึ่งนะครับ เอาไปราคาป้ายแดงปกตินะ เพราะว่าคันนี้ ถือว่าเป็นป้ายแดงยังไม่จดทะเบียน เจอกันคลิปหน้าลากันไปครับผม